มีคนอดีต
โอ้ทานจะหมดแล้ว เอาล่วงละล่วง
โรจิตวัดอนงคารามฐานานุกรมเจ้าคณะใหญ่หนกลางเฝ้าถวายหนังสือธรรมโอวาท
มานั่ง กอดอย่างเงี้ย แต่ต้องชุดกรอบเหมือนสมัยก่อนอะ
ของสมเด็จพระมหาธีราจารย์นิยมฐานิสรมหาเถระเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร
ชุดละ 3,000 3,500 อ้วนใส่สบงกางเกง
กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนกลาง
ไหว
และในโอกาสเดียวกันนี้คณะญาติโยมเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยด้วย
เอามาทำ 3,000 3,500 ก่อนมันไม่มีอะไรนะบอดี้ใหม่ๆอะ
เวลา 18:03 น.พลอากาศเอกเกษตรโรจนนินพร้อมด้วยคุณหญิงวัฒนาโรจนนินและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสำหรับทรงใช้สอยพร้อม
ไปเช่าบ้านเขาอยู่
นะ
คณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูล
ต้องเสีย
อ้า
เกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน
แกนี่อ่ะ
โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิม
ใจ
กินน้ำกินน้ำ
พระชนมพรรษาพระที่นั่งสมาคม 2544
ได้กินน้ำเออรู้ตัวซะก่อน
จากนั้นเวลา 18:15 น.สมเด็จพระบรมโอรสา
แม่
เปีย
ธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เปีย
พระราชทานพระราชวโรกาสให้ร้อยตำรวจเอกปุรชัยกลิ่นสมบูรณ์
เปีย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำคณะ
อะไร
ไหนอ่ะ
กรรมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน
ไหนอ่ะ
ปากแดงฮะ
เทศบาลและ
แน่แน่แน่
ต้องเสีย
เฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อรับพระราชทานไฟพระ
ต้องเสียจะมีอารมณ์เล่นอยู่เหรอ
อ่ะจับเองอ่ะ
ฤกษ์สำหรับเดินไปจุด
จับแก้วน้ำเองอ่ะ
ในการแข่งขันกีฬา
นี่
ปี
นักเรียน
นี่นี่
นี้อายุ
เทศบาล
เออ
18
และ
หัวเล่นกับ
19 เองนะคนเนี้ย
วิทยา
อ่ะจับ
เอากินน้ำกินน้ำ
แก้วน้ำเองจับเองจับเองอ่ะ
18 19 เองนะ
จับกินเลยใส่ปากเลย
ธันวาคม 2544
น้อยอ่ะ
เออ
ณสนามเทศบาล
จับเอง
ได้มันตอน17 อ่ะนี่เปียกผมนี่ก็น่าจะ18กว่า19เนี่ย
เมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย
เออมันจะเข้าบ้านเสื้อ
เวลา 18:24 น.
เออ
ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์นทีรัตน์พล
ดูปากเลย
เออมาปัดลง
ดวง นายกสภามหาวิทยาลัยมหิดล
เหมือนจะตาย
นำคณะ
เออ
แล้วเนี่ย
กรรมการสภามหาวิทยาลัยอธิการบดี
ทำไมอะ
รองอธิการบดีคณบดีผู้อำนวยการ
ไม่รู้อะไรมันบังตา คิดแล้วว่าอยากถอนเวลาแล้วเกิน
ความมั่นใจด้วยเป็นคนมีความมั่นใจ
อืม
ใครทักก็ไม่ได้
ใช่
ก็เธอไงมีความมั่นใจ
ไม่ใช่เรื่องอะไร
ก็เลือกไปแล้วให้ทำไงเออทำให้ทำไงทำอะไรไม่ได้
อ๋อเออขึ้นมาแล้วไง เออ ไม่น่าเลย
พอแล้วพอแล้ว บิด
นอนแล้ว มันนอนแล้ว
ได้แตะกับเด็กไหม ไหนคนโตขอมามาพ่อดิ แ
ไอ้เก๋เห็นไหมเก๋เห็นเก๋ยังเหมือนตูนไหม น่ะเก๋อะนะ เหมือนตูนไหม
เออเหมือนตูนตาโตเหมือน
เออเห็นไหม
เปียกนี่
เดี๋ยวดูหน้าดิปากก็เหมือนไม่ใช่มันเหมือนทั้งหมดเลยเธอ
เออ จ้า
จ้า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 
เห็นไหม
จ้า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 
เห็นไหม เนี่ย จริงมันผอมนะแต่โคตรเหมือนตูน แล้วสรุปตูนไม่มาซะแล้ว
อืมไม่มาละ
แต่ผัวไม่มา
อืม
โอ้ที่พายมือนะ ถูกแล้ว จุดละ25 บาท นะเนี่ย
เปลี่ยนเสื้อได้ไหมเสื้อเปลี่ยนไหม เปลี่ยนได้ไหมแขนเสื้อ เสื้อนี้แขนยาวเสื้อนะ แขนยาวเสื้อนะ เอาเสื้อหนาๆเสื้อหนาๆ อืม เออก็ได้ได้เปลี่ยน เขาไม่เฉียขี้ไป แต่ไม่เป็นไร นะจ้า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 
จ้ะ
อืม
จ้าจ้า
อ๋อถูกตื่นกี้มาคนเดียวเหรอ
อืม เดี๋ยวเขาพูดตังเอง เดี๋ยวเขามาเปลี่ยนให้เดี๋ยวเขา มือเก็บไว้ก่อนเก็บไปมาเปลี่ยน
ใช่ จ้ะ
นี่จ้ะ
หน้าเหมือนพลัง
เก็บ ต้องมาเปลี่ยนผ้า
เหมือนเธอมันเหมือนพลังอ่ะ เมื่อวานดูพลังแบบเหมือนกัน
อืม
ยังไม่เท่าเก๋เหมือนตูน
หืม
ยังไม่เท่าเก๋เหมือนตูน
อืม
เหมือนกว่าเยอะเลย
ไหนเรียกมาน้อยเรียกมาน้อย
ถ้าเดินไปด้วยกันนี่เขาก็เรียกพี่น้องกัน
จ้ะ
เพราะเธอยังไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะเก๋อะ
อืม
ดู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 พลังนะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวพ่อมา แกะเลย เอาถึง จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ อ่าสิสิสิ
ให้น้ำเกลือเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็ได้
ใคร
เก๋ไม่สบายทุกเดือนเลย
เหรอ
หมดที4-5 พัน7-8 พันอ่ะ
เหรอ
แล้วเกษมราษฎร์
มันดูอ่อนแอเนาะเหมือนพี่หนูเลย
ใช่
แอน
เจ๊อ่อนแอที่สุดเลยตั้งแต่เด็กเนี่ย ป่วย จนได้เนี่ย1 ขวบถึง2 ขวบ ถึงจะเลิกป่วย
เรา
ตรงนี้ตอนเธอเห็นมันเคยเห็นมันเต้นไหมตั้งแต่1 ขวบ2 ขวบก็ถึงจะเลิกป่วย ดูดิเนี่ยให้เลือดหรือเปล่าเนี่ยให้เลือดนะเนี่ยไม่ให้นี่เนี่ย
เลือดออก
เหรอ
น้ำเกลือเกลือเอาให้น้ำเกลือ
ใครโทรมา
เปล่า ตั้งเวลาเดี๋ยวจะได้รู้ว่าต้องปิดกล้องผีนี่